Dragonic Kaiser Vermilion The Blood นะครับเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาของเจ้าลาบเลือดของเรานะครับที่ในรอบนี้แข็งแกร่งมากขึ้นอย่างมากนะครับอันนี้ไม่ได้มุกนะครับไม่ได้ประชดด้วยครับจากเดิมที่ร่างแรกของมันนะครับที่ต้องจ่าย CB นะครับเพื่อที่จะให้เทคเกิดความวุ่นวายต่างๆนานานะครับอย่างเช่นการสาดหน้าแล้วก็ปัดพลังนะครับแต่ในรอบนี้ครับการปัดพลังครับไม่จำเป็นต้องจ่ายค่า cost อีกต่อไปนะครับและแถมขอแค่มี Vermilion ใน soul ครับ van มันก็จะบวก1 cri ด้วยถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับแล้วก็ปัด rear guard แถวหน้าเราอีก 5,000 ไม่ใช่แค่นั้นครับ text ในการสาดหน้าก็เปลี่ยนเป็น soul blast 1ด้วยเรียกได้ว่าประหยัด cost ค่อนข้างเยอะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะไปกิน soul กับการ์ดใบอื่นนะครับซึ่งเดี๋ยวจะบอกต่อไปนั่นเองครับกระซับของ clan นารุคามิเวอร์ชัน D Standard ที่โผล่มาในบล็อกนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะครับกับสามัญ Encounter อย่าง Velocity Dragon อีกทำให้ deck นี้ครับค่อนข้างเล่นที่จะง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับในการที่จะกระโดด call Rising Phoenix มาตีนะครับให้ปั่นเป็น wave 4 wave 5 ขึ้นไปนะครับโดยรวมถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่สนุกและก็เล่นง่ายสุดๆเลยนั่นเองครับกับ Dragonic Kaiser Vermilion The Blood นั่นเองนะครับแม่ผมเกริ่นมาสักขนาดนี้แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันครับว่า deck profile ของเจ้า Dragonic Kaiser Vermilion The Blood มันจะเฟียงเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มที่ ride deck กันก่อนเลยนั่นเองนะครับก็ Dragonic Kaiser Vermilion The Blood ครับ Thunderstorm Dragoon Red River Dragoon Thunder Spark Drago Kid นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ Ride Deck Crest นั่นเองนะครับ Ride Deck Crest จะได้ก็ต่อเมื่อเราทำการ ride นะครับสามารถเอาการ์ดใบนี้จากใน ride deck นะครับไปแปะใน Crest Zone ครับถ้าเริ่มหลังได้ชาร์จ 3G ครับโดยเรามี G สูงสุดที่แค่ 10 หน่วยไม่สามารถเกินได้มากกว่านี้ครับและทุกๆ ride phase เราจะได้ชาร์จ 3G ครับแล้วก็มี text Act once per turn จ่าย7จั่ว1นั่นเองนะครับตัวเริ่มนะครับเมื่อโดน ride ทับถ้าเราเริ่มทีหลังได้จั่ว1นะครับกับเกรด1ครับถ้าสมมติว่ามันโดน unit เกรด2ที่เป็น clan นารุคามิ ride ทับครับเราสามารถ search การ์ดจากใน deck เพื่อที่จะหยิบการ์ดที่มีชื่อว่า Eternal Thunderbolt ขึ้นมือได้เลยครับก็คือออเดอร์ของ Vermilion ใบนี้นั่นแหละครับการ์ดเทคของมันนะครับช่อง rear guard ครับที่ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่โรงเรียนนั่นเองนะครับก็ขอข้ามไปนะครับกับ Thunderstorm Dragoon ครับถ้าเกิดมันโดน unit เกรด3 clan นารุคามิ ride ทับครับเปิด top deck ของเรา 7 ใบครับและเลือกเอาการ์ด clan นารุคามิหรือ Eternal Thunderbolt นะครับ1ใบครับนำขึ้นมือจากนั้นสับกองนั่นเองนะครับส่วน text rear นะครับขอไม่อธิบายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้นั่นเองครับกับตัวสุดท้ายนะครับที่เล่นใน ride deck นะครับก็คือ Dragonic Kaiser Vermilion The Blood นะครับเอาร่างใหม่ขึ้น ride deck เลยครับเทคแรกครับ call vanguard ใน turn ของเราครับถ้าใน soul เราครับมีการ์ดที่ชื่อว่า Dragonic Kaiser Vermilion หรือก็คือ Vermilion ร่างแรกเลยครับ unit นี้ได้รับ power ปัด 5,000 ครับและถ้าสมมุติว่า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับ unit นี้ได้รับ Critical บวก1ครับ และก็ rear guard แถวหน้าของเราทุกใบได้รับ power ปัด 5,000 ครับกระเทค2ครับ Act Vanguard once per turn ครับ Soul Blast 1ครับ จากนั้นจนจบ turn ครับ เมื่อ unit นี้ทำการโจมตีครับทำการเลือกช่อง rear guard ของอีกฝ่าย 2 ช่องครับ แล้ว unit นี้ครับสามารถโจมตีใส่ vanguard อีกฝ่าย และก็ช่อง rear guard อีกฝ่าย 2 ช่องที่ทำการเลือกนั่นเองนะครับกระเทคต่อมาครับ Auto Vanguard once per turn ครับ เมื่อจบ battle ที่ unit นี้ทำการโจมตีครับ ถ้าเกิดเราได้ normal order ใน turn นี้ครับและ damage ของอีกฝ่ายครับมี 4 ใบหรือต่ำกว่าทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับจากนั้นยิง damage อีกฝ่าย1 damage นั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า ride line ประมาณนี้ค่อนข้างที่จะ work ของมันอยู่แล้วนั่นเองครับ อย่างเช่นเกรด1นะครับก็สามารถ search order ทำเกมอย่าง Eternal Thunderbolt ได้ ส่วนเกรด2นะครับก็สามารถ search การ์ด clan นารุคามิพูดง่ายก็คือ search เพอร์ได้ หรือ search การ์ดอะไรก็ได้ที่ใช้ทำเกมที่เป็น clan นารุคามินั่นเองนะครับหรือ Eternal Thunderbolt ก็ได้เหมือนกันครับส่วนเหตุผลที่ยืนเป็น The Blood นะครับเพราะว่า The Blood นะครับค่า cost ในการสาดแถวหน้าของมันนะค่อนข้างที่จะถูกกว่า Vermilion ร่างแรกครับเพราะว่า Vermilion ร่างแรกมัน CB1 ไงแต่เทคอื่นๆนะครับค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับ Vermilion ครับอย่างเช่น text การยิง dam อะไรอย่างเงี้ยแต่แน่นอนว่า text con ของ vanguard ของมันครับที่จะเป็นตัวตี 18 ด้วยถ้าเรามี Vermilion อยู่ใน soul นะครับถ้าเกิดเราเริ่มหลังครับมันก็จะตี2 cri นะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังสามารถปัด rear guard แถวหน้าของเรา 5,000ได้อีกครับไม่มีเหตุผลอะไรนะครับที่ทำไมเราจะไม่ใส่เจ้า The Blood นะครับในการที่จะยืน van ใน ride line ของเรานั่นเองนะครับต่อมาครับเกรด3ของเราครับแน่นอนอยู่แล้วครับก็คือเจ้านี่เลยครับ Dragonic Kaiser Vermilion The Blood นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเทคอธิบายไปแล้วนะครับแต่อธิบายอีกสักรอบแล้วกันก็คือใน turn ของเราครับถ้าสมมุติใน soul มี Vermilion ร่างแรกนะครับการ์ดเนี้ย power ปัดเพิ่มอีก 5,000 ครับและถ้าเกิดสมมุติว่า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าการ์ดเนี้ย cri บวก1แล้วก็ rear guard แถวหน้าของเราทุกใบได้รับ power ปัด 5,000 ครับแล้วก็มี text act vanguard once per turn soul blast 1ครับจากนั้นจนจบ turn ครับเมื่อนี้ทำการโจมตีนะครับสามารถเลือกช่อง rear guard ของอีกฝ่าย 2 ช่องครับและ unit นี้สามารถโจมตี vanguard อีกฝ่ายแล้วก็ unit ที่อยู่ในช่อง rear guard 2ช่องที่เราเลือกนั่นเองนะครับแล้วก็มี text auto vanguard once per turn เมื่อจบ battle ที่ unit ทำการโจมตีครับถ้าเราร่าย normal order ใน turn นี้ครับและ damage อีกฝ่ายเป็น4ใบหรือต่ำกว่าทิ้งมือ1ใบเพื่อยิง1 dam นั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าติด 3 ใบเอามาเพอนั่นแหละครับแล้วก็ deck เนี้ยมันมีการช่วย search clan นารุคามิค่อนข้างเยอะนะครับแน่นอนว่าการันตีเพออยู่แล้วนั่นเองครับก็ติดไว้ 4 ใบเลยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า The Blood ต่อมานะครับก็คือ Vermilion ร่างแรกครับติดไว้ 4 ใบนะครับขออนุญาตไม่อธิบายนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ในการเล่นนะครับส่วนใหญ่เอามาใช้ยัดอย่างเดียวนั่นแหละครับก็คือถ้าเกิดเราเอาใบเนี้ยยัด soul เร็วเท่าไหร่ครับ The Blood นะครับก็จะยิ่งกดเทคได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเช่น การที่มันบวก1 cri การที่ปัดตัวเองอีก 5,000นะครับหรือการที่จะปัด rear guard แถวหน้าของเราเพิ่มขึ้นอีก 5,000นะครับก็หน้าที่หลักๆของมันก็คือเอามายัดนั่นแหละครับเพราะว่าเทคของมันนะครับดูค่อนข้างที่จะไม่เก่งใน gen นี้เท่าไหร่ครับอย่างการ CB1 ที่จะเลือก unit clan นารุคามิ2ใบนะครับปัด 5,000 แล้วก็จะชี้เป้า 2 เป้าในการสาดหน้าด้วยเนี่ยแล้วก็เทคในการยิง dam นะครับพูดง่ายก็คือ The Blood นะครับมีนะครับแถมดีกว่าตัวนี้ตั้งหลายเท่านะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของมันก็มีแค่ยัด soul นั่นเองครับกับ Vermilion ร่างแรกครับก็ติดไว้4ใบครับจะได้หาได้ง่ายๆในการยัดนั่นเองนะครับเกรด3ใบต่อมาที่ใส่ใน deck นี้นะครับก็คือเจ้ามังกรอัสนีตัวนี้นั่นเองครับเทคของมันครับเมื่อ unit นี้โจมตีครับถ้าเกิดเราได้ normal order ใน turn นี้ครับจนจบ battle นี้ unit นี้ power ปัด 5,000 ครับและเมื่อจบ battle ที่มันตีครับ CB1 จั่วการ์ด1ใบแล้วเอาการ์ดไปเนี้ยไป bind ครับก็เทคต่อมาครับใน bind zone นะครับถ้าสมมุติว่าเราได้ normal order ใน turn นี้นะครับแล้วถ้าเกิด vanguard ของเราเป็น Vermilion clan นารุคามินะครับและถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มี rear guard ที่ชื่อเหมือนกับ unit ตัวนี้นะครับเราสามารถ call การ์ดไปนี้ลงช่อง rear guard ได้เลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดอีกใบที่โคตรเก่งนะครับเพราะว่ามันสามารถ bind ตัวเองได้นะครับเพื่อที่จะ call ให้ Rising Phoenix มาทำ wave ได้นั่นเองนะครับและแถมนะครับเมื่อตีเสร็จนะครับเอามันไปบายนะครับก็ได้มือคืนอีกนะครับก็ถือว่าเป็น choice ที่ไม่แย่ขนาดนั้นครับเหตุผลที่ติดไว้2ใบครับเพราะว่า rear อีกหนึ่งตัวของมันครับที่บายตัวเองได้ครับเก่งกว่ามันเยอะนะครับและแน่นอนว่าด้วยความที่มันเป็นเกรด3มันไม่มี shield ครับก็ไม่ได้อยากใส่เยอะขนาดนั้นแล้วนั่นเองนะครับเกรด2ใบต่อมาที่ใส่ในที่นี้ก็คือใบนี้เลยครับติดไว้4ใบนั่นเองนะครับคอนตัวเบอร์เริ่มเลยครับถ้า vanguard ของเราเป็น clan นารุคามิการ์ดใบนี้จะถือว่าเป็น clan นารุคามินั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดสมมุติว่า เรากด text ในการ search ของ Thunderstorm Dragoon การ์ดใบเนี้ยก็สามารถหยิบขึ้นมือได้ครับ เพราะว่าการ์ดใบเนี้ยคือ clan นารุคามินั่นเองนะครับกับเทค2นะครับ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากบนมือนะครับ ถ้า vanguard ของเราเป็น clan นารุคามิครับ เปิด top deck ของเรา 7 ใบครับ จากนั้นเลือกหยิบการ์ดที่ติดชื่อ Vermilion นะครับ clan นารุคามินะครับ หรือ Eternal Thunderbolt นะครับ1ใบครับนำขึ้นมือครับ จากนั้นสับกล่องครับ ถ้าเกิดเราเอาขึ้นมือเราเลือกการ์ด1ใบเข้า soul หรือทิ้งการ์ดใบนั้นนั่นเองนะครับกับเทค2ครับเมื่อนี้ทำการโจมตีครับ ถ้า vanguard ของเราเป็น Vermilion นะครับหรือ clan นารุคามิที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับ CB1 ครับจนจบ battle นี้การ์ดใบนี้ power ปัดหมื่นครับแล้วเมื่อจบ battle ที่มันตีครับเอาการ์ดใบนี้ไปบายนั่นเองนะครับความเก่งของการ์ดใบนี้ก็คือมันสามารถ search Vermilion ร่างแรก หรือเราจะ search Eternal Thunderbolt ก็ได้เหมือนกันนะครับเมื่อ search เจอนะครับเราต้องเลือกการ์ด1ใบของเรานะครับเอาเข้า soul หรือทิ้งการ์ดใบนั้นครับก็เราสามารถทิ้ง Rising Phoenix ได้นะครับให้มัน stand by ใน drop หรือเราจะเอา Vermilion ร่างแรกเข้า soul ได้เหมือนกันเพื่อเป็นการเพิ่ม soul หรือเอาการ์ดอะไรก็ได้เข้า soul นะครับเพื่อเป็นการเติม soul ได้นั่นเองนะครับก็เด็ก2ของมันครับที่เมื่อมันตีครับสามารถ CB1 ปัดหมื่นได้ครับพูดง่ายๆก็คือมันจะเป็นตัวตี 20 หรือตี 30 นะครับถ้ารวม Persona นั่นเองนะครับและตีเสร็จไปบายสามารถที่จะ soul blast 1เอา Rising Phoenix มา gen wave ต่อได้นั่นเองครับต่อมาครับก็คือ Cycle Encounter นะครับที่ผมใส่ใน deck นี้ครับก็คือ Belocosity Dragon 4 ใบนั่นเองนะครับเทคของมันมีเทคเดียวเลยครับแต่ sub text โคตรเยอะนะครับก็คือ text con นะครับถ้า vanguard ของเรานะครับมีแค่ clan เดียวนะครับและเราไม่มีการ์ดใน G Zone เลยนะครับจะสามารถกดเทคทั้งหมดนี้ได้นั่นเองนะครับ sub text แรกนะครับก็คือเมื่อนี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับเราสามารถจ่าย 3 Energy เพื่อเอาการ์ดบนมือเรา 1 ใบเข้า soul เพื่อจั่วการ์ด2ใบ และเทค2ครับเมื่อ vanguard ของเราโจมตีครับจนจบ turn นี้นะครับการ์ดใบนี้ power 5,000ครับก็สามารถ stack 5,000 ได้นะครับความเก่งของการ์ดใบนี้ก็คือเป็นตัวช่วยยัดนะครับก็คือเอามือ1ใบยัด soul และจั่ว2ครับก็คือยัดเวอร์มิเลียนร่างแรกเราเข้า soul ก็จะได้มือคืน 2 ใบนั่นเองครับแถมค่า cost ในการยัดก็แค่ 3 Energy นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นค่า cost ที่ถูกมาก และเทคของมันครับถ้า van ตีก็จะ stack 5,000ครับซึ่งเทคเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเอาใบเนี้ยตีก่อนนะครับแล้วก็ให้ Rising Phoenix นะครับของเรานะครับมา gen wave ต่อนั่นเองนะครับก็เรียกว่า sub text ที่ 2 อาจจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าเกิดอยู่กับ Overlord อาจจะได้ใช้เยอะกว่านี้นั่นเองนะครับติดด้วย4ใบเลยครับเป็นตัวยัดให้กับ Vermilion นั่นเองนะครับตอนแรกก็จะไม่ใส่นะครับแต่ลองคิดไปคิดมานะครับการ์ดใบเนี้ยก็ค่อนข้างเก่งเหมือนกันครับเรียกได้ว่าแทนที่จะมีตัวยัดแค่ 4 ใบครับจากเทคของเจ้านี่นะครับเราสู้ใส่ตัวยัด 8 ใบให้ quest มันติดง่ายยิ่งขึ้นดีกว่านั่นเองครับ Rising Phoenix นะครับ4ใบนะครับเทคแรกนะครับ auto ใน drop ครับเมื่อมีการ์ดของ player คนไหนถูกบายจากความสามารถการ์ดของเราใน turn นี้ครับถ้าสมมติว่า vanguard ของเรามีแค่ clan นารุคามิครับ soul blast 1 call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ครับพูดง่ายๆคือ soul blast 1เอามา call เป็น gen wave ฟรีได้ครับการเทคต่อมาครับ act rear guard ครับ retire unit นี้ครับจากนั้นเราสามารถเลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้น power ปัด 5,000 จนจบ turn ได้นั่นเองนะครับการ์ดใบเนี้ยดูเหมือนจะไม่เก่งนะครับแต่มันเก่งกับ deck นี้มากๆนะครับและด้วยการมาถึงของ Dragonic Kaiser Vermilion The Blood นะครับทำให้การ์ดใบเนี้ยมันสามารถตีคนเข้าเลยครับจากที่เมื่อก่อนนะครับมันต้องมานั่งลุ้น trig นะครับว่ามันจะตีเข้าหรือเปล่า หรืออีกฝ่าย ตก dam เป็น trigger นะครับการ์ดนี้ก็ตีไม่เข้าเลยครับแต่รอบนี้ก็ตีเข้าได้มากกว่าเดิมเลยนั่นเองครับกับ Rising Phoenix นะครับตัว Generate Wave ของเราครับขอแค่มี2ใบใน drop ก็สามารถสร้าง wave 4 wave 5กับเราได้แล้วนั่นเองนะครับเกรด1ใบต่อมาที่ใส่ใน deck นี้นะครับก็คือเจ้าแย้มังกรไฟฟ้าจากบล็อก3นั่นเองครับ4ใบครับเทคแรกนะครับตัวเอกเลยครับถ้า vanguard ของเราเป็น clan นารุคามิครับการ์ดใบนี้จะถือว่าเป็น clan นารุคามิเช่นเดียวกันครับกระเทค2นะครับถ้าสมมติว่า vanguard ของเรานะครับมีแค่ clan นารุคามินะครับ rear guard ของเราทุกใบนะครับที่อยู่คอลัมน์เดียวกับ unit นี้จะได้รับ power ปัด 5,000 ครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่า vanguard ของเราตีฮิต2เป้าหรือมากกว่าครับ unit ที่อยู่ข้างหน้ามันครับจะได้ปัดหมื่นแทนปัด 5,000 นั่นเองครับแล้วก็เทค2ครับเมื่อจบ battle ที่นี้ทำการ boost ครับถ้า vanguard เราตีฮิต2เป้าหรือมากกว่าใน turn นี้ครับจ่าย 3 Energy เพื่อจั่วการ์ด1ใบครับความเก่งของการ์ดใบนี้ครับก็คือมันเอามาช่วยปัดให้เจ้า Rising Phoenix ตัวนี้ตีแรงยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับอ่ะลองคิดภาพง่ายๆครับ Rising Phoenix ปัดจาก The Blood อีก 5,000 ครับ ถ้าอีกฝ่ายไม่มี rear ครับ ปัดจาก Eternal Thunderbolt อีก 5,000 ครับ ก็จะเป็น 18,000 แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ปัดจาก rear ตัวนี้อีกนะครับ ถ้า vanguard เราตีฮิต2เป้าขึ้นไปครับ ก็จะตี 28 แบบง่ายๆเลยนั่นเองนะครับ ก็พูดง่ายๆคือการ์ดเนี่ยเป็นสุดยอดตัว boost ชั้นเยี่ยมนั่นเองครับ เพราะว่าถ้ามีตัวที่อยู่ข้างหน้ามันนะครับ ก็จะปัด 5,000 นะครับ แต่ถ้า van เราตีฮิต2เป้าก็จะปัด 11,000 แบบง่ายๆเลยครับ ก็เลยของมันนะครับที่เมื่อจบ battle ที่มัน boost ครับ ถ้า vanguard เราตีฮิต2เป้าหรือมากกว่า ก็สามารถจั่วหนึ่งได้เพียงค่า cost แค่จ่าย 3 Energy ครับ ถือได้ว่าเป็นค่า cost ที่โคตรง่ายมากๆเลยครับ ก็ติดไว้ 4 ใบเลยนั่นเองนะครับ PG ไม่ทิ้งมือ 3 ใบนั่นเองนะครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง guardian เลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle แต่ถ้าเรามีมือ 2 ใบหรือมากกว่าเราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบครับ ก็สมมุตินะครับว่าเรามีมือเหลือแค่ 2 ใบก็คือ PG ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้ครับ แล้วเราปา PG ใบนี้ไปการ์ดเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ PG นั่นเองนะครับก็สุดท้ายครับ Elementaria Sanctitude เวอร์ชัน Triple Drive นั่นเองครับถ้า vanguard อีกฝ่ายมีความสามารถ Triple Drive ครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ Blitz Order ใบนี้ครับถ้า vanguard ของเราครับเป็นเกรด3หรือต่ำกว่าครับทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับเลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ครับก็เป็น PG ในค่าของ Blitz Order เอามากันพวกการ์ดจากมือขอ2ใบห้ามเซนติเนลห้ามเกรดนั่นเกรดนี่การ์ดนั่นเองนะครับเหตุผลที่ติดใบนี้แทน Double Crest นะครับเพราะว่ารู้สึกว่า patch เนี้ยครับใบเนี้ยมันค่อนข้างใช้คุ้มกว่านั่นเองครับแล้วก็ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงแข่งด้วยก็อาจจะไม่ได้เจอ Love and Berry เยอะขนาดนั้นหรือ deck Stride แล้วนั่นเองครับไหนๆก็พูดถึง Blitz Order แล้วนั่นเองครับก็ขอเริ่มที่ Regalis Piece ของเราอย่าง Twin Cast ก่อนเลยแล้วกันนะครับเทคของมันครับเมื่อร่ายการ์ดใบนี้ครับเราสามารถเลือก unit ของเราที่ถูกโจมตี1ใบครับ unit นั้น power ปัดหมื่นจนจบ battle ครับและเทคต่อมาครับก็คือ text con นะครับก็คือเราสามารถร่าย text auto ใบเนี้ยใน turn เดียวกับที่เราได้ Regalis Piece ใบนี้ได้นะครับพูดง่ายๆครับถ้าสมมติว่าเราได้ Blitz Order ใบเนี้ยและ Blitz Order ใบเนี้ยอยู่ใน drop เราก็สามารถใช้ text auto ของการ์ดใบเนี้ยใน turn เดียวกับการที่เราได้ใบนี้ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราได้ใบเนี้ยแล้วกด text ใน drop ของใบนี้ทันทีนะครับไม่ใช่นะครับก็คือได้ใบนี้เสร็จก่อนแล้วมันอยู่ใน drop นะครับแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายตีมาอีกรอบก็สามารถกด Regalis Piece ใบนี้ได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับเทคของมันครับ auto ใน drop ครับเมื่อมี unit ของเราถูกโจมตีครับเราสามารถ move การ์ดใบนี้จากใน drop นะครับออกนอกเกมครับจากนั้นเราเลือก unit ที่ถูกโจมตีของเรา1ใบครับ unit นั้นนะครับจะได้รับ power 5,000 ต่อจำนวนเกรดของ unit ตัวนั้นนั่นเองครับสมมุติว่า The Blood ของเราโดนโจมตีนะครับแล้วก็ move การ์ดใบนี้ออกนอกเกมนะครับและ The Blood จะได้บวก 15,000 นั่นเองนะครับเพราะว่า The Blood เป็นเกรด3ไงครับและสุดท้ายนะครับก็คือออเดอร์สามัญของ deck นี้อย่าง Eternal Thunderbolt ที่ติดไว้ 4 ใบเลยนั่นเองนะครับเทคของมันครับการ์ดใบนี้สามารถร่ายจากใน drop ได้ครับและเมื่อร่ายการ์ดใบนี้ครับเราจะสามารถร่ายได้เฉพาะ vanguard ของเราที่มีแค่ clan นารุคามิอยู่ในชื่อการ์ดหรือ vanguard ที่ติดชื่อเบอร์มิเลียนเท่านั้นนั่นเองนะครับ เลือก vanguard ของเรา1ใบ vanguard ตัวนั้นจะได้รับ text con นะครับก็คือเมื่อ rear guard อีกฝ่ายครับถูกตีฮิตจะไป bind แทนนั่นเองครับและก็ text con vanguard นะครับถ้าสมมติอีกฝ่ายไม่มี rear guard เหลือเลยนะครับ rear guard แถวหน้าของเราทุกใบได้รับ power ปัด 5,000 ครับและเมื่อจบ turn ครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกร่ายจากใน drop นะครับทำการ bind การ์ดใบนี้นั่นเองครับเหตุผลที่ติดการ์ดใบนี้มานะครับเพราะว่ามันเป็น key หลักในการเล่น deck เวอร์มิเลียนนะครับให้ The Blood นะครับสามารถยิง dam ได้นะครับแล้วก็เมื่อร่ายการ์ดใบนี้ครับเป้าที่เป็น rear guard นะครับที่ Blood ตีไปนะครับก็จะไปบายด้วยนั่นเองนะครับและถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่มี rear อีกนะครับก็ทำให้ rear guard ของเราที่อยู่แถวหน้าครับตีแรงขึ้นอีก 5,000 นะครับไม่มีเหตุผลนะครับที่เราจะไม่ใส่ใบนี้ 4 ใบครับเพราะว่ามัน search ได้ทั้ง deck อยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถได้จากใน drop ได้นั่นเองนะครับต่อมาครับในส่วนของ trigger นะครับก็เริ่มจากนี่เลยครับ Drag Veda ครับ drive เจอปุ๊บ stand van ครับแล้วก็เคลียร์ soul 4ใบครับเมื่อจบ battle นี่มัน boost ครับเอาการ์ดใบนี้เข้า soul ครับและเลือก unit ของเรา 1 ใบปัดเพิ่มอีก 2,000 ครับคลิกวานิลาอีก 4 ใบนั่นเองนะครับ draw shield หมื่น3ใบครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ถ้า vanguard อีกฝ่ายมันเกรด3หรือสูงกว่า shield ปัดเพิ่ม 5,000เป็น shield หมื่นครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ heal วานิลาอีก 4 ใบนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยครับว่าทำไมผมยังติดเป็น draw อยู่ครับ เพราะว่า deck เนี้ยก็ยังมีข้อเสียเดิมๆนะครับจากการที่มือมันน้อยนะครับแล้วก็เอามาการในยุคนี้ค่อนข้างลำบากนั่นเองครับก็เอา draw มาจั่วเพิ่มมือในการการ์ดหรือก็หา quest ในการทำเกมต่อดีกว่านั่นเองนะครับส่วน heal นะครับก็แน่นอนว่าแผ่นนี้ heal วานิลามัน work สุดแล้วนั่นเองครับเพราะว่า rear ที่มันตีลุกตีลุกในยุคนี้ครับมันไม่ใช่ rear ตัวเดียวกันที่ตีลุกตีลุกนั่นเองนะครับนี่แหละครับก็คือ deck profile ของ Dragonic Kaiser Vermilion The Blood นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจากนี้เดี๋ยวมาดู combo การเล่นดีกว่าครับว่ามันจะเฟี้ยวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับก็แน่นอนครับว่า deck Vermilion The Blood นะครับถึงเริ่มหลังมันจะได้บวก1 cri นะครับแต่ก็ขออนุญาตสาธิตเป็นการเริ่มก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า deck เนี้ย base พื้นฐานมันมือน้อยอยู่แล้วนะครับก็เริ่มก่อนเลยแล้วกันนะครับจากนั้นหนึ่งใบ ในเคสนี้เราทิ้ง Rising Phoenix ไปเลยครับแล้วก็ทำการ ride ครับเป็น Red River Dragoon ครับจากนั้นผ่าน turn ครับจากนั้นได้ไปเช็คไปครับเป็น cri แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับชาร์จ3 Energy ด้วยครับ ทิ้ง Rising Phoenix ไปเลย แล้วก็ทำการ ride ครับเป็น Thunderstorm Dragoon นั่นเองครับ skill ของ Red River Dragoon ครับก็เอา Eternal Thunderbolt ขึ้นมือจากนั้นสับกองครับ Call Velocity Dragon ครับจ่าย3 Energy เอา Vermilion เข้า soul และจั่วการ์ด2ใบครับ โอ้โหจั่วได้แต่ละใบส่งพลังมาก แปลว่า call มังกรไฟฟ้ามาก็ได้ครับ skill ของมังกรไฟฟ้าครับถ้าสมมติว่า vanguard เราเป็นนารุคามิเราจะเชียร์แถวหน้าเพิ่มขึ้นอีก 5,000 นะครับให้ Thunderstorm ตีก่อน skill ของ Velocity เห็น van ตีปัดอีก 5,000 นั่นเองนะครับแล้วก็เช็ค cri นะครับ ได้เราว่าอให้ Velocity ไปเลย cri ให้ van นะครับและข้างนี้ก็ตีออก 38 นะครับถือว่าแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับจากนั้น Damage check ไปเพื่อ heal นะครับฟื้นฟู1 dam ก่อนนะครับแล้วอีก dam หนึ่งเป็น Velocity แล้วก็ Stand and Draw ชาร์จ3 Energy นะครับ เราทิ้ง Eternal Thunderbolt ไป แล้วก็ทำการ ride ครับ เป็น Dragonic Kaiser Vermilion The Blood นั่นเองนะครับ skill ของ Thunderstorm Dragoon ก่อนครับ ก็เปิด top card 7 ใบครับ แล้วก็หยิบการ์ดที่เป็น clan นารุคามิหรือ Eternal Thunderbolt 1 ใบขึ้นมือได้ครับ แน่นอนว่าเราเปิดเจอเป็นใบนี้ก็สามารถหยิบใบนี้ขึ้นมือได้ครับ เพราะว่าใบนี้มี text con ก็คือ ถ้า vanguard เราเป็น clan นารุคามิการ์ดใบนี้จะถือเป็นนารุคามินั่นเองนะครับ จากนั้นสับกอง จากนั้น skill ของ Vermilion The Blood นะครับ ถ้าใน soul เรามี Dragonic Kaiser Vermilion มันจะปัดเพิ่มอีก 5,000 นั่นเองนะครับ จะเป็นตัวตี 18 นะครับ เราขอมาแค่ตัวเดียวก่อน ขอมาแค่ตัวนี้นั่นเองนะครับ ขอใบนี้ไว้ข้างหลังแล้วกัน เผื่อไว้ก่อน skill ใบนี้ครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ เปิด top card 7 ใบนั่นเองครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ เนื่องจากมันหยิบเพอได้ ผมว่าเลือกหยิบเพอดีกว่านั่นเองนะครับ save ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นสับกล้อง แล้วหลังจากนั้นเราต้องเอามือ1ใบของเราเข้า soul ด้วยนั่นเองครับ ในเคสนี้เอาตัวเกียร์3ไปแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวใบนี้ไปอยู่ใน bind zone นั่นเองนะครับ เราก็จะกด skill ของ Vermilion the Blood นะครับ Soul Blast 1 ชี้ช่อง 2 ช่องนะครับของอีกฝ่ายครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้จะตี 3 เป้า แล้วก็ได้ Eternal Thunderbolt จากใน drop ครับ ไปบาย แล้วก็จะตีได้นะครับ และ rear ที่โดนตีของอีกฝ่ายครับจะไปบายแทนการลง drop นั่นเองนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ช่วง Battle Phase นั่นเองนะครับแน่นอนว่า rear ตัวนี้ครับ ก็จะปัดอีก 5,000 เชียร์ให้ Velocity ด้วยนั่นเองนะครับผมโดดฟินิกแค่ตัวเดียวก่อนดีไหม turn นี้ไม่ดีกว่า โดดมัน 2 ตัวเลยด้วยกัน อ่ะ งั้นตีไปเลยครับ 15 vanguard นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ตี skill ตัวนี้มาตีครับ มันจะปัด power เพิ่มขึ้นอีก 5,000 นะครับ เป็นตี 18 นะครับ จากนั้น CB1 เอามันไปบาย แล้วได้จั่วการ์ด1ใบนี่ครับ อุ้ย เราได้แย้ไฟฟ้านะครับ ดีมาก จากนั้น skill ของฟินิกทั้ง 2 ตัวครับ Soul Blast แล้วก็โดดโดดนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยจะเบาหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีวิธีนั่นเองนะครับ ทีนี้ Vermilion ตี Vermilion ตีออก 18 จากนั้นทำการ twin drive ครับ บอร์ดคิวอ่ะฟื้นฟู1 dam ก่อนพาให้ Rising Phoenix ตัวนี้นะครับ จากนั้น skill ของ The Blood ครับ เมื่อเราได้ normal order ใน turn นี้ครับ และ damage อีกฝ่ายเป็น 4 ใบ หรือน้อยกว่าครับ ทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบครับ จากนั้นยิง 1 dam นั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าผลของ Eternal Thunderbolt มันก็จะปัด rear แถวหน้าเพิ่มขึ้นอีกตัวละ 5,000 ด้วยนั่นเองครับปัดอีก 5,000 แล้วก็ skill ของแย้ไฟฟ้านะครับ มันก็จะปัดเป็นหมื่นแทนนะครับ เพราะว่า van ตีไป 2 เป้า up นั่นเองนะครับ ทีนี้จะตีออกไปก่อน 23 ครับ ส่วนข้างนี้จะแรงกว่าหน่อย 8,000 นะครับ ก็เป็น 23 31 นั่นเองครับ แล้วก็ skill ตัวนี้จ่าย 3 Energy จั่วการ์ด1ใบเนี่ยครับ อุ้ยได้ Phoenix 1ตัว เจ๋งมากนะครับ จากนั้น Damage check ไป เอื้อ draw trigger จั่วการ์ด1ใบ เอื้อ Eternal นะครับ อุ้ยคินะครับ ขอเข้าอีกสัก dam แล้วกัน อุ้ยคินะครับ แล้วก็ guard guard ไปนั่นเองนะครับประกาศกันไป push ไปนะครับ ปุ๊บ จากนั้น stand and draw แล้วก็ชาร์จ3 Energy ด้วย Persona Ride ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบอู้จั่วได้ over ซึมส้วม แล้วก็แถวหน้าปัดเพิ่มอีก 10,000นะครับ เมื่อกี้ลืมเก็บนะครับ ด้วย text ของ Vermilion The Blood ครับ rear guard แถวหน้าเราก็จะปัด 5,000 ด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้ vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าแล้ว และไม่ใช่แค่นั้นครับ The Blood ที่ปัด 5,000 จากรอบที่แล้ว เพิ่มเติมมาก็จะคือจะบวก1 cri ด้วยนั่นเองนะครับฟินิกครับ ปัดตัวนี้ 5,000 แล้วก็ขอตัวนี้มา แล้วเราก็มานั่งลุ้นอีกว่าเราจะเปิดเจอ Eternal Thunderbolt หรือเปล่านั่นเองนะครับ อุ้ย เจอนั่นเองครับปึ๊บ รอบหน้าจำไว้นะครับ <laughs> หาออเดอร์ก่อนแน่ว่าเราต้องเอาการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้า soul ครับ อ่ะ เอาเวอร์มิเลียนเข้า soul ไปนะครับ ไม่งั้น soul ไม่พอใช้นั่นเองนะครับเอาจริงๆผมละทิ้งตัวนี้ไปเลยก็ได้มั้ง แล้วก็ขอฟินิกซ์หนึ่งตัว ปัดตัวนี้ 5,000 นั่นเองนะครับ แล้วก็ ขอฟินิกซ์หนึ่งตัว พุชปัดอีก 5,000 นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ จากนั้นครับเรากด skill ของ Vermilion The Blood นะครับ soul blast หนึ่งอ่ะเราก็จะชี้ได้ 3 เป้านะครับ แล้วก็ร่าย Eternal Thunderbolt อีกนะครับ รอบนี้ต้องร่ายจากมือนะครับร่ายจากมือไปนะครับ จากนั้นครับ skill ของตัวนี้ครับก็จะทำงานด้วยนั่นเองครับ ถ้าเราได้ normal order นะครับ ถ้า vanguard เราเป็น Vermilion แล้วก็เป็น clan นารุคามิด้วยนะครับ ก็จะสามารถโดดลง rear ได้ครับ ถ้าเกิดสมมติว่าในสนามเราไม่มี rear ชื่อเดียวกับมันครับ ถ้าว่าตอนนี้เราก็จะมี rear ที่โดนบายแบบอัตโนมือ 2 ใบแล้วนั่นเองนะครับ แต่จริงๆอันเนี้ยผมว่าไม่ต้องปัดให้ตัวนี้หรอกผมว่าปัดให้ van ดีกว่าอ่ะแก้ใหม่แล้วกันนะครับ อีก 2 ตัวเนี้ยว่าจะปัดตัวข้างหน้ากันอีก 5,000 ด้วยครับ มันก็จะโคตรมหาแรงเลยนั่นเองนะครับผม ตัวแรกตีอยู่ที่ 38 นะครับ แล้วก็บาสจั่วไปบาย soul พอประมาณนะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องรีบกดดีกว่า เอาตัวนี้ตีก่อน ตีบาสและมันจะบวกหมื่นครับ เป็น 40,000นะครับ มันก็จะ bye bye แบบอัตโนมือ แล้วก็ soul blast 2จุชเพราะว่าเราอยากให้ van เราได้ cri นะครับ เราก็จะโดดฟินิกซ์2ตัวลงมาแบบนี้เลยปึ๊ดปึ๊ดแล้วก็ The Blood ตี The Blood จะตีอยู่ที่ 33 41 2 cri นั่นเองนะครับ2ได้ แล้วก็เช็คไปฟินิกแสงถูนนะครับ ไม่เป็นไร ทีนี้ skill ของ The Blood ครับ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งยิงหนึ่ง dam ครับ กรณีที่อีกฝ่ายไม่ถึงเส้น 5 สักทีนะครับ และแน่นอนครับว่า text ของ Eternal Thunderbolt มันก็จะปัดกันอีกคนละ 5,000 นั่นเองนะครับปึ๊ชปึ๊ชและนอกเหนือจากนี้เทคของเจ้ามังกรแย้ตัวนี้ก็จะปัดกันอีกเป็นหมื่นแทนปัด 5,000 ครับก็จะปาบอย่างนี้เลย เพราะว่าเลนเนี้ยจะตีออกกันคนละ 38 นั่นเองนะครับแน่ว่าให้เลนนี้ตีก่อนครับ เลนนี้ก็จะตีอยู่ที่ 38 43 นะครับ 51 นี่ก็ตีอยู่ที่ 51 เหมือนกันนั่นเองนะครับแน่นอนว่ามันจบไปเท่านี้ boost นะครับอีก 2 ตัวเนี้ยมันสามารถจ่าย 6G เพื่อจั่ว2นะครับแต่เนื่องจากมีแค่ 3G ครับก็จ่าย 3G และจั่ว1แทนนั่นเองนะครับนี่แหละครับก็คือวิธีการเล่นของเจ้า Vermilion The Blood นั่นเองนะครับที่รอบนี้ van สามารถตีกดดันด้วย cri แถม van ไม่ต้องใช้ blast เยอะขนาดนั้นแล้วนั่นเองนะครับถือว่าเป็นหนึ่ง deck นะครับที่เจ๋งไม่น้อยเลยครับกับ Vermilion The Blood นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเป็นไงบ้างครับกับ Deck Profile เจ้า Dragonic Kaiser Vermilion The Blood นะครับโดยรวมมันถือว่าค่อนข้าง buff อย่างมากเลยครับถ้าเทียบกับร่างแรกนะครับแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันครับก็คือข้อเสียที่ deck มันมือน้อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มันค่อนข้างที่จะพึ่ง resource ค่อนข้างมากครับโดยเฉพาะในส่วนของ soul นะครับถึงแม้ deck เนี่ย text ของ van อย่าง The Blood นะครับจะ buff จาก Vermilion ที่เป็นร่างแรกของมันอย่างมากครับแต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่นะครับอย่างเช่น soul นั่นเองครับเพราะว่า deck เนี้ยมันจำเป็นที่จะต้องรักษา Vermilion ร่างแรกใน soul ครับเพื่อที่ vanguard อย่าง The Blood นะครับจะตี2 cri ตอนเริ่มหลังได้นะครับหรือตอน turn เพลินนะครับทำให้เรานะครับจะต้อง keep Vermilion อยู่ใน soul นั่นเองนะครับทำให้อาจจะกังวลสักหน่อยครับเพราะว่ากลัว soul blast เกินนะครับเพื่อที่จะ call Rising Phoenix มาปั่น wave นะครับแล้ว van เราจะไม่ได้ cri นั่นเองครับก็เป็นอาจจะเป็นหนึ่งข้อเสียแล้วกันนะครับที่ว่า deck เนี้ยมีข้อกังวลอย่าง soul เพิ่มเข้ามานั่นเองครับแต่โดยรวม deck นี้ถือว่าสนุกขึ้นนะครับแล้วก็มีตัว search ตัวคุยอะไรต่างๆนะครับทำให้ยัด Vermilion ร่างแรกเข้า soul ได้ง่ายมากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง deck ครับที่เล่นสนุกอย่างมากเลยครับกับเจ้า Dragonic Kaiser Vermilion The Blood นั่นเองนะครับก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย